ผมจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ผมจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว นี่นี่เครื่องอยู่นี่ครับ จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วโอ้นี่สีไทเทเนียมโคตรสวยเลย หอมมากเลย อืม คุณผู้ชมดมดูดิ มันก็จะเป็นแบบ นี่กล่องแม่งโคตรบาง โคตรหอมอ่ะ ดูดิ บุลลี่นะครับ ว้า มาดิ ใครจะมา มาดิ ใครอยากโดน มาดิใส่มันจะปัดเออ เฮ้ยกดจานจานจานมา หนีหนีนี่โอ้โห โดนจานรวบ นี่จับไข่จานไปแล้วจ้า เฮ้ยเอ้ย โอ้โห โดนรวบไหวบ้าเอ้ย โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชมไปซื้อ iPhone สิบห้า Pro นะครับ อยู่ในเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยแล้วเราว่าไปที่นู่นเลยนะครับ ก็คือเครื่องเก่าผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเออเหลอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ คือใช้มานานมากนะครับ เกือบสามปีได้แล้วนะครับคุณผู้ชมมันก็คือ iPhone เอ็กซ์ เอส นั่นเองแล้วกันนะครับผมติดฟิล์มมันก็เลยจะด้านๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่หน้าด้านนะอุ้ยไม่ใช่นะเป็นมันแบบว่ามันจะด้านๆก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีทั้งเจ็ดนะครับผมอันนี้ไว้เปิดเพลงอันนี้ไว้ใช้เนาะตอนตอนนี้ไว้ใช้เนาะกล้องแม่งก็มีฝุ่นนะครับผมก็ไม่รู้เป็นไรนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวพาไปซื้อนะครับไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับที่เว็บร้านสตูดิโอเซเว่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดินไปดูหน้าร้านเลยถามไล่ถามไปเลยแล้วกันนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่หน้างานกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ เดอะมอลล์นะครับตอนนี้เดี๋ยวร้านน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ สตูดิโอเซเว่นนะครับ มาดูกันว่ามันจะมี iPhone สิบห้า หรือเปล่า คือแบบ คนเยอะนี่นี่
อ่ะตรงนี้เขาก็จะมีมือถือให้เรามาลองจับลองเล่นลองสัมผัส ลองลูบลองคำลองนู่นลองนี่ลองทุกอย่างนะครับผม
อันนี้ Pro Max นะครับ มันสวยจังอะ คือสวยจัดเลยอ่ะ
อ่ะเราก็จะวางไว้นะเฮ้ยเอาเอาวางไว้ดีๆดิดูดิเออเอาดูกับเอ้ย อ่ะอันนี้ Pro Max อันนี้ก็จะเป็นสิบห้านะครับผมอ่าสิบห้าโอ้ยอุ้ยอู้เลื่อน เออก็ดีสีสีอะไรวะสีเหลือง yellow แหม
นี่สีเหลืองนะแบบสวยจัดเลยอ่ะ
เอาวาง อ่าอย่าหลุดนะโอเค วางไปอันนี้สิบห้า Pro Max นะครับผมแต่ผมมองว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะอ่ะ
อันนี้สีขาว
แต่ทำไมสีขาวมันโดนไฟแล้วมันดูเหลืองๆยังไงไม่รู้นะ เอาวางลงไป
อู้นี่สีไทเทเนียมโคตรสวยเลย สวยมากสวยมากนะครับผม
สวยใช่ไหมอ่ะวางไว้อุ้ยอุ้ยอันนี้มีอีกสีอุ้ยอันนี้สีเป็นสี blue นะครับผมอันนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม วางคืน <laughs> สวยก็วางคืนครับผมอันนี้สิบห้า plus
เนี่ยมีปุ่มตรงนี้ด้วย โคตรดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปถามเขาดู เดี๋ยวเราลองไปถามพนักงาน
ผมไปถามมานะครับทุกคนครับสิบห้า Pro เนี่ยก็คือหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหมดนะครับ สองห้าหกก็หมดนะครับหมดคือหมดทุกอย่างเลยครับที่รุ่น Pro แล้วก็รุ่น Pro Max เนี่ยหมดเลยครับก็เลยก็ต้องเดินมาถามร้านต่อไปนั่นก็คือร้านนี้ครับ
อันนี้อยู่บานาน่านะครับ
ร้านนี้ถามดูแล้วนะครับสิบห้า Pro นะครับร้านเป็นร้านที่สองเนาะถามดูแล้วก็คือ จะเหลือแค่สีดำนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเหลือแค่สีดำสีเดียวครับผมผมก็เลย ยังดีกว่าครับยังไม่เอาดีกว่าครับไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันครับก็เลยไปร้านต่อไปครับนะจะเป็นอะไรผมเดินผ่านมาก็คือถามทุกร้านเลยครับถามร้านนี้แท็กถามร้านนู่นร้านนี่ถามร้านนี่ร้านนั่นนะครับก็เลยมาเดินเข้ามาถามที่ เอ ไอ เอส ดูนะครับนะก็เดี๋ยวจะลองถามดูนะครับเออพี่ครับพี่มีเอ่อสิบห้า Pro หรือเปล่าครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกมีหรือเปล่าครับ <laughs> ก็คือถามผมถามที่ เอ ไอ เอส เนาะก็คือเขามีเครื่องนะครับ สิบห้า Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเขามีสี blue เนี่ยสองสองเครื่องนะครับผมไทเทเนียมก็มีสีดำก็มีสีขาวก็มีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะมีแบบแทบจะครบเลยครับก็คือต้องเอานะครับผม เอาแล้วทีนี้ก็บอกพนักงานว่าเดี๋ยวเขาไปเอาเครื่องมาให้เรานะครับนี่เราก็มาลองถ่ายรูปเล่นนะครับถ่ายแบบ เอ้ถ่ายแบบ นี่อุ้ยไม่โดนเออถ่ายไปอ่ะ นี่โหกล้องชัดเบอร์นะผมนี่ครับโอ้โหวางไปปัดออก จากที่เรารอมาสักพักหนึ่งนี่ก็คือคำตอบของเราไปดูกันครับนี่นี่ครับพี่แกก็จะเอาเครื่องมาให้เราวางวางวางไว้นะครับล่อหน้าล่อตาเราชิบหายเลยนะครับผมหลังจากที่พี่แกเขาเดินกลับไปกลับมานะครับสุดท้ายนะครับพี่แกก็ให้ผมทำอย่างนี้ครับผมนั่นก็คือเสียเงินครับคุณผู้ชมครับ
ไปนู่นแล้ว สีบูร้อยยี่สิบแปดนะครับ เอ เอส นะครับ เมื่อกี้เราเราจ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับ เราจ่ายไปเรียบร้อยแล้วผมจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ผมจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วนี่นี่เครื่องอยู่นี่ครับ เครื่องอยู่นี่นะครับผม สิบห้า Pro สี Blue Titanium นะครับ
ขั้นตอนแรกก็ ลูกค้ารับเป็น สิบห้า Pro นะคะเอ่อสี
ครับ
Blue Titanium หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะคะ ตัวนี้เราก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ที่ศูนย์ iCare ไม่ได้นะคะ ระหว่างเช็ครอยเครื่องอย่าเพิ่งกดเปิดเครื่องนะคะ กดเปิดปั๊บประกันเดินทันทีคืนเครื่องไม่ได้นะคะ ลูกค้าแกะ
อ่ะทีนี้เขาจะให้เราเช็คนะครับ
เช็คเช็คกล่องก่อนไหมครับ
อ่ะเขาจะให้เราเช็คกล่องนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะเราก็เช็คจุดจัดจุดจัด เช็คไปเช็คไป พอเราเช็ครอบเครื่องรอบกล่องนะครับเสร็จแล้วเขาจะให้เราแกะดูเครื่องข้างในนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับทุกคน
ประเดิม
นี่
สติกเกอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับอันนี้พนักงานเขาก็จะเปิดกล่องนะครับนี่ครับเรามาดู iPhone ครั้งแรกกันนะครับโอ้โห สวยจังเลย โอ้โหทำไมมันสวยอย่างเงี้ย โอ้โหแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเอาตามความเป็นจริงนะเปิดมาเจอฝุ่นนะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างนอกนะครับนี่เห็นไหมเขาเช็ดออกให้นะครับผมผมจะลองเอาแฟลชมาส่อง ส่องตรงกล้องนะครับว่ามันมีฝุ่นหรือเปล่านะครับ ส่องส่องดูฝุ่นในกล้องนะครับผมแต่ว่าผมก็เจออะไรบางอย่างนะครับผมก็เลยบอก
ลองเช็ดตรงกล้องดู
อ่าเราเช็ค ข้างนอกเสร็จแล้วนะครับเราจะไปเช็คข้างในกันนะครับนี่จะเป็นการสัมผัสครั้งแรกนะครับนี่ ดึงแล้วว่าโอ้โห ดึงมาแล้ว นี่
หน้าลอกได้เลยนะคะ
ทีนี้เราจะมาลอก กระดาษข้างหน้าออกนะครับอ่ะ ปื๊ด
ลอกออก แล้วก็ดู body ทั้งหมดนะคะอย่าเพิ่งกดเปิด
ครับ
แล้วก็จะเป็นการดู body นะว่ามีรอยหรือเปล่านะครับอันนี้สำคัญนะครับ แต่ว่าผมก็ดูแล้วนะมันไม่มีนะครับก็เลยโอเค จัดไปขั้นตอนต่อไปเลย
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวเปิด Activate เบื้องต้นนะคะ
เขาก็จะเอาเครื่องเราไปเปิดเครื่องนะครับทำการเปิดเครื่องกดเปิดเครื่องครับ นี่เปิดลงไป
ลูกค้าจะ ซิงค์ข้อมูลเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมันใช้เวลา
ใช่ใช่
พอถึงขั้นตอนนี้นะครับนี่ครับนี่ครับขั้นตอนการยินดีต้อนรับสู่ iPhone นะครับปึ๊ด นี่เขาก็จะให้เรามา test กล้องอ่า test กล้อง test ลำโพง test ปุ่ม test อะไรนะครับระบบซอฟต์แวร์นะครับทีนี้ครับไปเดี๋ยวเราก็จะเป็นลองกล้องกันนะครับผมนี่ครับผมก็เอากล้องขึ้นมาครับอ่าเช็คถ่ายอ่าอ่ากดถ่าย นี่ถ่ายอ่าถ่ายนู่นถ่ายนี่นะครับเช็ค กล้องนะครับเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนี่เช็คนั่นนะครับผมนี่ครับเราเช็คเรียบร้อยแล้วก็เขาก็จะอ่าเก็บ นะครับตอนนี้ผมยังไม่มีเคสครับก็เลยต้องเก็บใส่กล่องไว้นะครับผม อ่าเขาก็จะปิดเข้าไปนะครับอ่าปิดกึ๊บ ปิด เรียบร้อยแล้วก็ก็จะใส่ถุงนะครับผมแล้วเราก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับคุณผู้ชม
เอาเอาเอากระดาษครับเอากระดาษได้ไหม ใช่ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ
พอเราได้เครื่องมาแล้วนะครับเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ ใส่เคสนะครับ แกะออกแกะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่าโอ้แกะยากเหมือนกัน ออกแล้วอุ้ยโคตรสวย อันนี้เห็นเครื่องครั้งที่สองนะครับผมอ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะดึงเครื่องออกมานะครับเพื่อที่จะเอามา อ่าใส่เคสนะครับโอ้โหดูสวยจริงๆนะครับ สวยจริงครับดูดิ อ่าอ่าเช็ดด้วย มันเปื้อนนะครับผม <laughs> ดึงออก นี่ เออเหนียวเหนียวมากนะครับกระดาษนี่คือเหนียวนะครับ เหนียวจริงๆนะครับผมกระดาษคือเหนียวมากๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นเคสราคา พันเก้านะครับผมพันเก้านะครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โหหอมมากนะครับ อะไรมันจะหอมขนาดนี้นี่ครับโอ้โห เคสราคาพันเก้านะครับ โคตรสวยดึงออก ออกแบบยากมากอ่ะดูดิ โอ้โหแน่นมากนะครับเป็นเคส MagSafe นะครับ เคสของ iPhone แท้นะครับนี่ครับโคตรสวย หอมมากๆทีนี้เราจะมาลองใส่เคสนะครับ โอ้โหมันสวยจริงๆนะครับใส่ไป แน่นมากครับ เป็นเหลี่ยมด้วยนะครับ ใส่ไปค่อยๆยัดครับใส่ไป แล้วกด เรียบร้อยเปิดเครื่องครับ นี่โอ้โหสวย
นะครับผมก็ผมไม่มีเวลานะมาถ่ายแกะกล่องแล้วก็เลยถ่ายแบบนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าผมซื้อหูฟังฟัง Type C เนาะมาใช้กับไอ้นี่แหละ iPhone สิบห้าเนี่ยไปเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ เยอะอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับนี่
อือฟังเสียงฟังเสียง อู้มีเสียงด้วย ฮึบเอ้ย เอ้ย ขาดแล้วเหรอไง โอ้โหขนาดกล่องหูฟังเขาเนี่ยยังหรูขนาดเนี้ย เฮ้ยนี่ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับอย่างแค่พอร์ตนะครับผมอ่าผมมีทุกหูฟังเลยอ่ะมีทุกพอร์ตเลยอ่ะอ่ะคือเขาแบบเขาแพ็คมาดีมากดูว่าคุณผู้ชมดูดิ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยอ่ะดูดิคือสายมันจะนุ่มๆนะครับเนี่ย นุ่มๆแบบ นุ่มดีอ่ะนะครับเป็นพอร์ต Type C นะครับผม ฮะ โอ้เป็นรอยเหรอดูดิ โอ้โหเป็นรอยว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับดูดิแกะแล้วเป็นรอยเลยนะครับเนี่ยโอ้โห คือมองยังไงก็ชัดอ่ะดูดิโอ้โห แต่กล่องไม่เป็นรอยนะครับไอ้ข้างบนนี้ก็ไม่เป็นรอยนะครับโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเป็นรอยนี่คือแบบรู้ขูดออกเช็ดออกหรือเปล่านะคือเป็นรอยขูดเลยคุณผู้ชมเช็ดไม่ออกนะครับเช็ดไม่ออกนะครับ คือเป็นรอยขูดเลยอะ อ่ะช่างมันไม่เป็นไรคืออ่ามันเป็นรอยอ่ะมันไม่น่าจะมีประกันนะเพราะว่ามันไม่ได้เสีย ฝั่งนี้ไม่เป็นนะครับนี่เห็นไหมฝั่งนี้จะไม่เป็นแต่ฝั่งนี้เป็นเห็นไหมเออครั้งแรกนะที่เจอเนี่ยผ่าน คิว ซี มาได้ไงวะเนี่ยอันนี้ก็แจ๋วคือเสียงมันดีมากเลยอ่ะ นี่เรียบร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบนะไปโอเคครับผมตอนนี้เราผมกลับมาถึงบ้านแล้วคุณผู้ชมก็อันนี้หัวชาร์จเก่าเนาะอันนี้ก็เป็นสายอันนี้ก็เครื่องเก่าอันนี้ก็สายแท้เหมือนกันนะครับ C to Lightning อ่าอันนี้เครื่องเก่ามันเป็น เอ็กซ์ เอส นะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่าถ่ายกันแบบว่าเอ่อละเอียดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมซื้อไอ้นี่มาด้วยหูฟัง Type C เพราะว่าผมต้องใช้หูฟัง Type C อ่ะผมมีทั้งหูฟัง Lightning แล้วก็หูฟังแจ็คด้วยนะครับผมผมมีทั้งอ่าอันนี้เป็นหัวแจ็คนะครับอันนี้ใส่ตัวแปลงเนาะแล้วก็หูฟัง Lightning นะครับผมอันนี้พังไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้หูฟัง Type C ซื้อมาใหม่นะครับมาใช้กับ iPhone สิบห้า เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมจะเอาสายชาร์จนะมาชาร์จเดี๋ยวเราเอาออกมากันเลยมันจะหล่นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้กลับมาถึงบ้านละเที่ยงคืนนะครับผมมือเดียวครับคุณผู้ชมรุ่นล่าสุดเลยเนี่ย นี่โอ้โหมีกระดาษในนี้ด้วย เออเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มามันเหนียวนะคุณผู้ชมมันเหนียวอ่ะ ดูดิมันเหนียวนะตัวนี้มันเหนียวนะมันเป็นเหมือนกาวอ่ะมันเหนียวมากเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสายถักเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาทำการอ่าชาร์จนะครับผมอันนี้เป็นที่แก้นะครับอ่ามันแกะยังไงวะนี่แล้วเราคือมันต้องเอามาใช้อ่ะนี่อันนี้สายแถมเนาะอุ้ยมันมันแกะง่ายจังวะไม่เหมือนสายซื้อเลยสายแถมอ่ะคือสายแถมนี่คือแบบว่าไอ้สายซื้อนี่กว่าจะแกะได้นะครับคือหอมมากคุณผู้ชมนี่ครับ นี่อ่าดมดูดิอุ้ยหอมมากเลยอ่ะดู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 หอมมากเลยเนี่ย
หอมจริงหอมจริงคือแบบมันหอมมาก
Nope.
หอมใหม่อ่ะเดี๋ยวดมกล่องดิ อุ้ยหอมหอมหอมนี่ครับ หอมหอมมากหอมจริงครับคุณผู้ชมอันนี้หอมแบบหอมจริงๆเลยนะครับหอมแบบจริงจังเลยอ่ะ นี่ดมแม่งดมยังกระดาษอ่ะอันนี้อันนี้ก็ดม อืม นี่เพิ่งมาถึงบ้านนะคุณผู้ชมครับไปเราไปดูแบบละเอียดกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมซื้อมีทั้งอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะก็อ่าเดี๋ยวให้ดูแบบ real real time เลยนะครับนี่ครับมันก็จะมีทั้งแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผมสี Blue Titanium นะผมซื้ออันนี้อันนี้พันหกครับตอนแรกมันพันเก้าเนาะราคาพันเก้านะครับผมมันเขียนราคาพันเก้าอ่ะเอานะอันนี้ก็จะเป็นหูฟัง Type C นะครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมันมืดนะครับผมเอ้ยมันสว่างเกินแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สิบห้า Pro นะครับสี Titanium Blue นะครับผมโคตรหอมเลยหอมมากคุณผู้ชมดูดิ หอมมากเลย อืม คุณผู้ชมดมดูดิ หอมหอมจัดนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ นี่กล่องแม่งโคตรบางอ่ะโคตรหอมอ่ะดูดิ คุณคุณผู้ชมดูดูของใหม่ดิดูอ่ะ ดู คือมันหอมแบบหอมกระดาษนะ เนี่ยมันหอมแบบ หอมมากเลยอ่ะเอ้ยนี่ คือมัน มันหอมจัดเลยอ่ะดูกล่องเขาดิ อันนี้มันจะเป็นแบบกระดาษแบบว่ากระดาษแบบ ออกนุ่มๆอ่ะ เนี่ย <laughs> หอมมากครับคุณผู้ชมหอม อันนี้ก็เป็นหูฟังไทซีเนาะหอม หอมจริงครับอันนี้ผมแกะไปแล้วเนาะคือผมแกะไปแล้วตอนกลางคืนอันนี้มาอัดทีหลังกองตัวเดียวก็เสียวได้อันนี้ผมก็จะแกะเอาสายชาร์จไปเล่นละนะครับผมมันก็จะมีอะไรมีสติกเกอร์ด้วยเนี่ย <laughs> สติกเกอร์มันเป็นกระดาษอะดูดิดูดิ เป็นกระดาษนะครับ ดูดิ พวกทรงพวกซิมก็เป็นกระดาษไอ้ซิมแบบเป็นเหล็กนะครับผมอันนี้เคสครับนี่เคสอยู่นี่นี่เคสเคสอยู่นี่เคสเป็น MagSafe เคสแท้นะครับนี่ เคสเป็นซิลิโคนอะ เรียบแป้เลยอะนะครับผมอันนี้เป็นฝาหลังแบบด้านนะอันนี้คือนี่คือเครื่องจริงนะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหสวยมากเลยนะสวยจัดเลยนะ ดูดิ โคตรสวยนะสวยจริงนะไม่มีรอยเลยนะครับดูขอบข้างมันดิขอบข้างมันจะแบบมนๆเนาะที่เขาว่ากันเนาะนี่มนๆนะครับลื่นมากเลยคุณผู้ชมดูดิดูอะดูกล้องมันดิสุดยอดเลยคุณผู้ชมดูลื่นไหลนะครับผมอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเปรียบเทียบสองรุ่นนะครับก็เครื่องเก่าของผมนะครับผมเครื่องเก่านะครับแล้วก็เครื่องใหม่นะครับว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่เคสให้ดูนะนี่เป็นเคสแบบเคส MagSafe ของเขาอ่ะ ขนาดเคสยังหอมอ่ะ ผมถ่ายตอนแกะให้ดูละตอนตอนตอนอยู่นู่นเนาะตอนอยู่เดอะมอลล์เนาะแต่ราคาแพงจริงนะขายสักสี่ห้าร้อยนี่โอเคนะ <laughs> นี่ครับใส่ใส่ไปนะครับ นี่ใส่ไป นี่นี่ครับมีรูปอันนี้ด้วยโอ้โหโคตรดีอ่ะมันเป็นแบบว่าตัวเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมตัวเก่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นติ่งอะตัวใหม่มันจะเป็นเป็นแคปซูลอะแคปซูลไปเดี๋ยวเราไปดูเล่นเกมดูที่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยครับตัวเก่ากับตัวใหม่ครับดูดิมันมันลื่นต่างกันเลยอ่ะคือโอ้โห ดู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 ความ smooth ดิดูความ smooth ดิ มันต่างกันเลยอ่ะดูดิ ดูดิอะไรครับเนี่ยดูดิดูดิต่างกันจะกับเหวกับเหวอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นเกมอันนี้ดูดิแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยผมมีบูลลี่อยู่มีเกมบูลลี่อยู่เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเดี๋ยวลองเล่นดูสักนิดนึงนะครับอันนี้เข้าเกมบูลลี่นะครับอ่ะ skip ไปเดี๋ยวผมอัดวิดีโอหน้าจอด้วย อ่ะ เปิดไมโครโฟนด้วยนะเอ้ยหรือว่าเปิดมันจะมันจะไม่ได้ยินเสียงมะว่าแล้วมันต้องไม่ได้ยินเสียงไม่เอาไม่เอางั้นไม่เปิดเนี่ยอันนี้เกมบูลลี่นะครับคือเขาบอกว่าเครื่องมันร้อนเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมเด้งว่ะนี่อัดหน้าจออยู่ปะเนี่ยอัดอยู่นะครับเฮ้ยเกมเด้งว่ะ อ่ะมา บุลลี่นะเฮ้ยบุลลี่นะครับผมไปไป เกมเก่าแล้วบุลลี่อ่ะอ่ามันเกมเก่านะครับว้า มาดิใครจะมาเดี๋ยวดูการปรับภาพดูนี่ high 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 หมดแล้วความคมชัดนี่เอาร้อยเลยนะครับผมอันนี้เอา on นะครับมาดิใครอยากโดน ใครอยากโดน มาดิใส่มันจักบัดเออ เฮ้ยกูจานจานจานมาหนีหนีนี่โอ้โหโดนจานรวบนี่จับไข่จานไปแล้วจ้าเฮ้ยเอ้ยโอ้โหโดนรวบไหวบ้าเอ้ย โดนรวบเฉยเลยว่ะ คือบุลลี่แบบลื่นจัดเลยนะคุณผู้ชมดูดิ มันเล่นได้หกสิบเฟรมครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับมึงทำใครไอ้อาจารย์มึงทำใคร มึงทำใครอาจารย์อุ้ยหนีหนีโอ้โหอะไรวะทำไมสู้จารย์ไม่ได้อ่ะ มันอะไรของมันวะเนี่ยสนุกมากครับคุณผู้ชมนี่ครับสำหรับเกมบูลลี่แล้วกันนะผมก็สักกล้องนะครับผมนี่ครับนี่กล้องนะ กล้องถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมนี่ครับกล้องดีมากนะครับผมนี่มีเลนส์แบบแล้วก็มีระยะด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดสามสิบห้านะครับผมมันก็จะขยับไปนะครับนี่คูณสองอันนี้คูณห้าไอ้นี่คูณสามนะครับเดี๋ยวผมลองไปถ่ายรูปมาดูไหมนี่ครับอ่าเป็นไงโอ้โหผมก็มีรีวิวไม่เป็นหรอกแล้วก็อันนี้ก็ปุ่มเนาะมันก็จะมีปุ่มมาให้ใหม่ด้วยนี่ครับปุ่ม ปึ๊บ ปึ๊บอ่าปิด นี่โอ้โห บันทึกเรียบร้อยแล้วเหรอไหนไปดูดิ มันมีอันนี้มาด้วยไหมมันมีติ่งมาด้วยไหมเฮ้ยบันทึกเกมไม่มีติ่งนะเนี่ยเห็นไหมไม่มีไม่มีดำๆนะบันทึกเกมไม่มีสีดำๆนะแต่ตรงหน้าจอมีนะแต่เกมไม่มีนะเกมไม่มีสีดำๆนะครับเห็นไหมประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่าอันนี้ใครวะเนี่ยมึงใครวะเนี่ยไอ้บ้าเดอะมอลล์โคราชนะครับผมถามว่าเครื่องร้อนไหมมันก็ไม่ร้อนอะตามที่เขาว่ากันอะถ้าอยากได้แบบว่าแรงๆมันก็ถ้าอยากได้แรงมันก็ต้องร้อนอะแต่ถ้าอยากได้เย็นมันก็ต้องไม่แรงอะนะครับผมนี่คืออะไร มาลีถ้าอยากได้แบบว่าแรงๆมันก็มันก็ต้องร้อนนะเนาะแต่มันลื่นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูรูปกันดีกว่าเดี๋ยวผมมีแบบว่ารูปที่ถ่ายไว้หรือเปล่าวะก็มีอยู่นะอันนี้ก็คือตัวอย่างภาพถ่ายนะครับตัวอย่างภาพถ่ายบางส่วนนะครับก็ที่ไปถ่ายมาเมื่อกี้นะครับผมก็อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดู <laughs> โอ้โห ชัดชิบหายเลยดูดิ โคตรชัดอ่ะโอ้โหดูดิว้าวโอ้โหอย่างชัดเลยเนี่ย โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะปิดแล้วนะครับสำหรับอันนี้ก็น่าจะใช้ไปสามปีสี่ปีนู่นแหละค่อยเปลี่ยนเนาะ กล้องอ่า iPhone สิบห้า Pro นะครับก็เอามาทดสอบถ่ายวิดีโอด้วย สี่สามสองกำลังจะเข้าดูดีมีต้นไม้ด้วยเนี่ย ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแหละนะครับแต่ว่าอนาคตจะมีรถไฟความเร็วสูงแต่ก็จะนานอยู่ ดีกว่า เอ็กซ์ เอส ไหมดีกว่านะครับมาแล้วครับ มันจะมีครั้งไหนไหมที่ไม่ตกใจเนี่ย
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่มีสัญญาณเปิดขบวนรถ น้องทีสี่สามสองไปทางสถานีชุมทางเพียงพอ
ก็อยู่ข้างบนสะพานนะครับนี่ ย้อนแสงแล้วดูพระอาทิตย์อยู่โอ้ จ้าซะเหลือเกิน วิ่ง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  วิ่งนะครับวิ่ง พึบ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  เดี๋ยวพาวิ่งตามรถไฟ
ยาวมาก วิ่งตามสักหน่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เบรกแล้ว
โอเคครับผมก็สำหรับการไปซื้อเขาเรียกว่าการ walk in เนาะก็คือไปซื้อที่หน้าร้านเลยก็คือไปถามหลายร้านเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือได้ที่ เอ ไอ เอส นะครับ สิบห้า Pro ก็กล้องเริ่มเทิมเลยเนี่ยดูดิเครื่องมันเล็กแล้วก็กล้องมันใหญ่นะครับ อันนี้เครื่องเก่าเนาะก็จะเป็น เอ็กซ์ เอส นะครับผมถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ยังใช้ดีอยู่นะครับแต่ว่ามันช้าแล้วนะครับไอ้นี่ไม่ต้องสืบครับไอ้นี่ช้าไปกันใหญ่ครับไว้เปิดฟังเพลงอย่างเดียวครับแต่อันนี้คือเร็วจีมันนี่แจ๋เลยครับนี่มันนี่จ๋าเลยครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม